คำถามแรกเลยครับ คุณนิรุตคุณนิรุตชอบอยู่คนเดียวหรือต้องอยู่คนเดียวกันแน่ครับ
มันตามความเป็นไปแล้วก็ไม่ชอบต้องมานั่งคุยหรือมาฟังอะไรแปลกๆแบบนี้ไง
อ่ารู้สึกว่าตัวเองหล่อไหมคะ
ไม่เคยคิด ไม่เคยคิดเพราะว่าคนอะไรที่คิดอยู่อย่างนั้นผมว่ามันเป็นบ้าค่อนข้างบ้า
ครับ
ผู้ชายคนนี้ก่อนเข้าวงการบันเทิง
อือฮึ
เคยเป็นผู้ที่มีส่วนในการสร้างท่าเรือน้ำลึกที่สัตหีบครับ
อืม
ไปไงมาไงครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ฮะ
ก็ไปสัตหีบอะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ ให้ข้ามตรงนั้นไปเลยก็ได้ครับ
แม่
ก็เขาถามว่า
แต่ไปสัตหีบครับ
ตอนนั้น
เราเนี่ยนะต้องกระทบกระเทียบอย่างอื่นตลอดเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่ เพราะว่าผมพึ่งคุณได้ไง
ผมรู้แล้วครับ
อะไรรู้อะไร
ว่าทำไมอาหนิงถึงชอบอยู่คนเดียว
ล่าสุดที่ผมได้จากนิรุตติ์ศิริจรรยาก็คือ
ข้าวขาหมู
ทำไมจำเป็นจริง ๆ ก็อย่าไปสนทนากับเขา